แต่วันนี้เรามาพามาชมคลิปเรือประเภท ไม่เกิน55ฝีพายแบบจำลองนะครับ ลำนี้เป็นเรือไม้สักทั้งลำนะครับแล้วก็เป็นกรงไม้สักนะครับ ด้านในโชว์ลายไม้โชว์เนื้อไม้นะครับ ภายในด้านในโชว์เนื้อไม้ นะครับสำหรับตัวเรือมีความยาวอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะครับ32เซนโดยประมาณ นะครับไม่รวมหัวไม่รวมท้ายนะครับ หัวเรือก็ประมาณนี้ครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นเขาจะเรียกว่ากำมะหยี่ลวดนะครับ กำมะหยี่ลวดนะครับแล้วก็ผ้าเจ็ดสีนะครับนำมาผูก นะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับตาเรือ นะครับ สติกเกอร์ตาเรือแล้วก็ชื่อเรือครับ ชื่อเรือ นะครับสติกเกอร์ตาเรือชื่อเรือ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน55ฝีพาย นะครับความยาวนะครับก็ตามนี้เลยครับใครที่สนใจก็นะครับรอชมทาง TikTok นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ รอดูคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเรืออะไรนะครับ